ขับมาเที่ยวชมวิวนะฮะ Hello
คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไร
ซึ่งเรามาถ่ายรายการกัน แล้วไงอ่ะ
คุณต้องการอะไรฮะ หยิกทำไม
โอ้ยอีกแล้วโอ้โห
หยิกทำไม
โอ้โหอ่ะกูบังคับก็ได้อ่ะบอกเลยกูบังคับ
ยังไงฮะ ทำไม
กูบังคับเองอืมเล่นเขินทำไมงง
ทำไมฮะ อืม สวัสดีครับ
อยู่ไหนแล้วบอกแฟนๆสื่อนี้แล้วมาถึงไหนแล้วเนี่ยกันอยู่ไหนกัน
นี่เราอยู่เขาเขียวครับ ทำไมอะ
คือในรายการเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil รายการนะครับเดี๋ยวไปดูว่าละกันว่าเรามาจบที่จุดนี้ได้ยังไงแต่
เออ
ทุกๆต้นทุกๆการเดินทางนะครับมี
เรื่องราว
มีลิง
มีเรื่องราวเสมออยู่แล้ว
มีลิง
แล้วมันมาจบที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในรายการของ
มีเรื่องราว
วอครับแล้วก็ยินอย่างนะครับ
ครับ
หั่นครึ่งเอาฟอร์ฟุตแม่งเพียงพอไปสำหรับ
หรือจะทำเป็นรายการใหม่
รายการใหม่เลยเหรอ
อืม
เนี่ยแล้วก็คือพูดให้เขาฟังไปเลยว่าอยากจะทำก็ทำอยาก
พูดเลยก็พูดเลยเพราะนี้มันชีวิตจริงพี่ว่าจะออกจากเฟรมทำไมลูก
อ่ามามา
กล้องมันก็แคบอยู่ก็เห็นอยู่จะออกจากเฟรมทำไม
โอ้ย
อ่าไม่เป็นไรเขาถือเขาถือ
เอออ่ะหนูถือไป
ฮะ
อ่าถือบ้าง
ผมจับไอ้ไม่ได้โทรศัพท์
วีโวค่ะอันนี้ vivo ค่ะกูเอา vivo มาได้ vivo มาใช้แล้วค่ะเป็นไร ไปเร็ว
เธอใหญ่ซะแล้ว
ฮะ
ๆก็อยู่กันสองคนน่ะกูจะลงไปนอนในรถแล้ว
อ๋อสรุปคือแสงมันเข้าด้านนี้ไงเพราะว่าอยู่นู้นแล้วเราก็จะดูดีด้านนี้
ใช่ไง
โอเคเราก็จะไม่มี
เราอาจจะดูดีแบบย้อนแสงก็ได้
อ่ะลองดู
อ่าจริงไม่ดีละ
อ่าโอเคไม่ดี นี่นี่นี่ก็ต้องแบบยกขึ้นสูงสูง
เห็นไหม
ช่วยเปล่าวะ
เนี่ยเขาจะได้มา เนี่ยถามเป็นแฟนสิว่าดีใจไหมเนี่ยพามาเที่ยว
เออพามาทุกคนมาเที่ยวฉลองกลรักจบเศร้าปะ พูดทำไม
ครับผม
ก็ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเราอ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่า
อ่านไปลูกไป
คิมิโนโตะ กุม เพชรบุรีไหมเนี่ย อ่ะ
เพชรบุรีอ่ะ
ตัดใหม่อ่ะพอดีเพชรบุรีตัดใหม่
ได้
เดินทางเข้าเข้าอโศกพอดี ใช่
อะไร ตีมาแม่ อืม อ้อนวอนเลยอ่ะ
อ๋อละ
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วให้ให้ดูเท่านี้เดี๋ยวเราไปติดตามในรายการนะครับก็คือ This is Real Life นะครับมันก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเหรอ
เพราะว่าก็ขาย photobook มีอะไรปะ
เออก็ก็จริงๆก็มาขายโฟโต้บุ๊กเฉยๆ
ก็วันนี้มาถ่ายโปรโมทไง
เอามาถ่ายโปรโมท photobook
เออ
This is Real Life นะ
มันถ่ายจบไปแล้ว
ก็ถ่ายอีกเรื่อยๆทำไม มีกล้อง
อืม ตามนั้นแหละ
ฟิล์มมีบ้านมีรถ
ท่านี้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เมืองแบบเพลงเขาจะออนแล้วด้วยเพลงวันนี้อยากบอกแฟนๆด้วย
อ่าเพลงไม่หึงไม่ไหวหรอกนะครับ
ไม่ใช่หวานเกินไป
เพลงหวานเกินไปครับใช่ฝากติดตามด้วยครับหกโมงเย็นหรอปล่อยกี่โมงแล้ว
สองทุ่ม
อ่าฝากฝากฝาก
ไปพี่วาฝากเพลงน้องหน่อยลูก
ครับฝากเพลงไม่ถึงไม่เอ้ยไม่อะไรวะชื่ออะไรนะ
หวานเกินไป
หวานเกินไปฮะ
หวานฉ่ำหวานเกินไปฉ่ำ
ครับ
มึงบางอย่างก็ไม่ต้องเลียวขนาดนั้นก็ได้อีซ่ามันก็
เอาก็มันคือ This is real life เราก็
มันเลียวเกิน
เราก็จะจำอะไรไม่ได้อยู่แล้วในการทำอะไรคือเดี๋ยวคุณนะถ้าเกิดไม่ถูกตัดต่อออกเลยมันจะเรียวมาก หวังว่าให้เป็นอย่างนั้นนะ
มันมันเลียวเกินไหนๆบอกหน่อยว่า spoil หน่อยว่าในใน เอ็ม วี หวานเกินไปมันเป็นยังไง
ก็ไปดีเวิล แล้วก็ มันจะเป็นแบบว่า
เอางี้ขอให้คนเห็นความแตกต่างหน่อยอะเอาแบบแบบไม่เลียวแบบมีสคริปต์อะลองพูดแบบมีสคริปต์สิ
อ่ะลองพูดเป็นสคริปต์
อ่ะ เอ็ม วี หวานเกินไปเป็นไง
ไม่มีสคริปต์อะ มีไหม เอ็ม วี หวานเกินไปนะครับก็จะ เป็นสไตล์แบบว่า ในเรื่องดีกว่าคนรักรุ่นพี่ก็จะต่อเนื่องกันว่า
เออ อ่า เรื่องสมมุติ
เออสมมุติว่าเราคบกันแล้ว
อ่า
อ่ะ แล้วก็จะมีการไปท่องไปเที่ยวอะไรตามภาษา
อ่า
คู่รักที่มันหวานกัน
อ่าเห็นไหมล่ะ
อืม
มันก็เลย เป็นที่มาของเพลง ไม่หวานไม่ไหวหรอก
ใช่ครับผม แล้วก็คือเป็นคู่รักที่ไปเล่นแบบดนตรี
เออ
ใช่
หวานเกินไป
ตามนั้น
อ่า
เอออ่ะแล้วก็ลองลองรีวิวแบบรีวิวแบบ This is real life เป็นแบบว่าเรียวๆรีวิวยังไงเพลงหวานเกินไปอ่ะ
คือ จริงๆแล้วอ่ะที่ที่ทุกคนดูเมื่อวาน
เออก็มีแค่นั้นแหละ
ในจริงๆเอามาตัดเป็น เอ็ม วี เนี่ย
ก็ดีกว่านะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
คือ คือถ้าเกิดแบบตัดเป็น
ก็จบก็ดีแล้ว
เอ็มวี ก็คือได้เลย
กูไปถ่ายใหม่ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไมไม่บอกกันก่อน
อืม
กูก็ไม่รู้
คือ จะได้ไม่ต้องเสียไปด้วยหนึ่งวันไง
เออ
แล้ว
ก็ดีแล้ว
ก็ต้องไปซ้อมมันเกิดต่อด้วยกูเหนื่อยมาก
นั่นแหละมันมันมันดีอยู่แล้ว
คือกูเหนื่อยมากกูวินไม่ไหวแล้ว
ของมันดีอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนั้นพี่อินไปซ้อมต่อเหรอ
ต่อ
อ๋อพี่อินไป
ต้องกลับไปต่อไอ้นั่นเสร็จปุ๊บไป fan meet ไอ้ไอ้อะไรวะซ้อม fan meet เสร็จไม่พอนี่ไลน์มาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวสามทุ่มตรงมี
อ๋อ
voice over ให้พี่ฤทธิ์หน่อยนะลูกคือคือ
อ่า
คือในสมองกูไม่มีน้ำตาลแล้วอ่ะคือแบบอยากนอนบนรถเลยเป็นไงล่ะเบื้องหลัง
เออ
แล้ววันนั้นรู้ไหมกูไปทำอะไรต่อ
อ่า
react กลรักต่อ
เราให้ตายไปข้างนึงอะว่างั้นเถอะเบื้องหลังความหวานกันไป
สุดยอดไหม ห้าทุ่ม
เห็นไหมคนเห็นความแตกต่างแล้วระหว่างสคริปต์กับ real life อ่ะคนอยากดูแบบไหน
อยากดูแบบไหนก็เลือกเอาเลยครับว่าจะดูแบบ real life หรือมีสคริปต์นะครับ
เออเพราะฉะนั้นใน photobook เป็นไง
real life สคริปต์ <laughs> ใน photobook เป็นสคริปต์ครับ
real life
โอเค real life ตามชื่อเลยแค่นี้แหละ
เออ
ไม่มีอะไรละ บุย
อ่ะให้เขาดูวิวหน่อย พี่วอยยังไม่อยู่ในกล้องเลยเดินแบบโหมีกล้องปุ๊บแล้วเขินกันทำไมเนี่ยงงแล้ว
อ่า ให้ไปไปถือ
เดี๋ยวให้ดูวิวสูงๆ ฟัง
แตก
แตกนะ ครับก็ลากันไปด้วยวิวสวยๆนะฮะ
เออ
นี่เลยฮะ บ๊ายบายจ้า หัวกูยุ่งมากเลย <laughs>
ลมพัด เชื่อเราวันนั้นกู